นิทานก่อนนอนหรือตำนานต่างๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังอาจเต็มไปด้วยเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกหลายต่อหลายช่วงอายุคนที่มันมีตัวตนอยู่แค่ในเรื่องเล่าจนเราอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเพียงแค่นิทานหลอกเด็กแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ามีหลักฐานบางอย่างที่บ่งบอกว่ามันอาจมีตัวตนอยู่จริงๆและใช้ชีวิตเพื่อเฝ้ามองพวกเราอยู่ในเงามืดที่ใดสักที่หนึ่งบนโลกนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับกับรายการมาฟังสตอรี่ รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวที่ลึกลับแล้วก็น่าสะพรึงกลัวต่างๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับถ้าหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีแฟนเพจ ไอ จี TikTok ให้น้องๆได้กดติดตามเพื่อรับความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบครับและถ้าหากว่ากดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้แล้วก็เข้าไปพบกับสามสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้กันได้เลยครับ การกล่าวหาเรื่องมนุษย์หมาป่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกในยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด ครับ ความหวาดกลัวของมนุษย์ในเรื่องของมนุษย์หมาป่าแล้วก็แม่มดถูกพัฒนาควบคู่กันไป การถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วก็แม่มด ส่วนใหญ่มักจะลงเอยด้วยการถูกประหารชีวิต แต่ในจำนวนมากมายของผู้ที่ถูกกล่าวหามีหลายคนที่ยอมรับ แล้วก็มีหลักฐานเพียงพอที่สนับสนุนว่าเขาคือมนุษย์หมาป่าตัวจริง จิลเลส กานิเย่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวนอกเมืองโดในฝรั่งเศส หลังจากที่เขาแต่งงานกับภรรยา เขาก็ได้พาภรรยาออกไปอาศัยอยู่นอกเมือง ห่างไกลจากผู้คน และการอยู่ด้วยกันสองคนมันก็ทำให้เขารับรู้ว่ามันค่อนข้างยากลำบากในการที่จะหาอาหารมาให้เพียงพอกับปากท้องที่มากกว่าตัวเขาเอง คืนหนึ่งในขณะที่เขากำลังอยู่ในป่าล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารให้ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ภรรยา มีปีศาจตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นแล้วก็มอบขี้ผึ้งลึกลับให้กับเขา เพื่อแก้ปัญหาความยากลำบากในการล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับเขาแล้วก็ภรรยาครับ และหลังจากที่เขาได้ทาขี้ผึ้งลึกลับนั้น เขาก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า และก็เริ่มออกล่าเด็กอย่างน้อยสี่คนในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เหยื่อรายแรกเป็นเด็กผู้หญิงครับเธอถูกลากเข้าไปในสวนองุ่น และถูกกัดกินเนื้อบริเวณต้นขาแล้วก็แขน ก่อนที่เขาจะนำเนื้อส่วนที่เหลือไปให้กับภรรยาเพื่อทำอาหาร จิลเลส กานิเย่ออกล่าเหยื่ออย่างต่อเนื่อง โดยส่วนมากจะเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในเมืองโด มีบางครั้งที่มีผู้ที่มาพบเห็นก็ขัดขวางการทำร้ายเหยื่อของเขาได้บ้าง จากคำให้การของพยานอ้างว่า เขาได้พบเห็นชายคนหนึ่งที่มีสภาพเป็นมนุษย์หมาป่า และเขาจำได้ว่านั่นคือจิลเลส กานิเย่ และหลังจากที่มีเด็กจำนวนมากถูกเล่นงานโดยมนุษย์หมาป่า เพื่อขจัดความกลัวของผู้คนในเมือง ทางการของจังหวัดได้ออกคำสั่งให้ชาวบ้าน สามารถจับกุมและสังหารมนุษย์หมาป่าได้ถ้าหากว่าจำเป็น และเย็นวันหนึ่ง กลุ่มคนงานที่เดินทางมาจากบริเวณเมืองใกล้เคียง ก็ได้พบกับร่างปริศนาของมนุษย์หมาป่ากำลังกัดกินร่างของเด็กที่ตายไปแล้ว แล้วก็มีใครบางคนจำได้ว่าเขาคือจิลเลส กานิเย่และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกจับ กานิเย่ถูกจับในข้อหาอาชญากรรมและการใช้เวทมนต์คาถา เขาถูกเผาที่เสาเข็มในวันที่ สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ข้อเท็จจริงที่กล่าวว่าอัตราการค้นพบพืชแล้วก็สัตว์ชนิดใหม่ในแต่ละปี อยู่ที่ตัวเลข หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด และครึ่งหนึ่งเป็นแมลง คงไม่น่าแปลกใจครับ ถ้าหากว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับบางชนิดจะมีอยู่จริง และมันก็มีอยู่มานานแล้ว อย่างเช่น นินเงน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีข่าวการค้นพบสิ่งมีชีวิตในตำนานของญี่ปุ่น ในบริเวณน่านน้ำแถบแอนตาร์กติก โดยลูกเรือของเรือการวิจัยวาฬที่ดำเนินการโดยรัฐบาล สิ่งมีชีวิตนี้มีชื่อว่านินเงนครับ นินเงนได้รับการอธิบายว่ามันมีขนาดใหญ่เหมือนกับวาฬ โดยมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร แต่รูปร่างของมันนั้นกลับคล้ายกับมนุษย์โดยที่มีส่วนหัวแล้วก็ระยางที่คล้ายกับแขนแล้วก็นิ้วมือ ผิวของนินเงนนั้นขาวซีดและไม่มีขน ในปี สองพันเจ็ด มีการพบเห็นนินเงนโดยสถานีล่าวาฬของญี่ปุ่น และมันก็กลายเป็นข่าวที่โด่งดังครับ แต่จากคำบอกเล่าของผู้ที่พบเห็นนั้นอ้างว่านินเงนจะออกมาให้พบเห็นได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น ภาพถ่ายส่วนใหญ่ที่ถ่ายได้จึงไม่ชัดเจน เรื่องราวของนินเงนนั้นจึงเป็นที่สนใจของคนเฉพาะกลุ่มที่เชื่อว่ามันมีชีวิตอยู่จริงๆ หลักฐานการมีอยู่ของมันนั้นก็น้อยมากๆ และส่วนใหญ่ก็เป็นหลักฐานที่หลอกลวงครับ แต่ปริศนาอย่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้นใน Google Earth ที่สามารถจับภาพบางอย่างได้กลางมหาสมุทรแอตแลนติก นอกชายฝั่งนามิเบีย ทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อว่านินเงนคือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในโลกร่วมกับพวกเรา ภาพดังกล่าวเป็นภาพของวัตถุลึกลับบางอย่างที่มีสีขาว มีระยางที่คล้ายกับแขนของมนุษย์ มันเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำเหมือนกับว่ามันกำลังว่ายน้ำ และไม่นานนัก Google Earth ก็ได้ลบภาพนี้ออกไป โดยปราศจากคำอธิบาย จึงเป็นไปได้ว่ารัฐบาลกำลังเก็บข้อมูลของนินเงนไว้อย่างเงียบๆ และไม่ได้เปิดเผยข้อมูลใดๆต่อสาธารณะ The Mothman Prophecies เป็นหนังสือชื่อดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มันถูกเขียนขึ้นโดยจอห์น คีล ที่เดินทางไปยังเมือง Point Pleasant ต้นตอเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ผู้คนกล่าวขานว่า Mothman ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก กลุ่มชาย ห้า คนกำลังขุดหลุมฝังศพในเวสต์เวอร์จิเนียรายงานว่า พวกเขาได้พบเห็นมนุษย์บินได้ที่มีดวงตาสีแดง บินโฉบอยู่เหนือต้นไม้ในระดับเหนือศีรษะของพวกเขา นี่เป็นเหตุการณ์แรกของการรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีชื่อว่ามอธแมน ถัดมาเพียง สี่ วันครับ สองคู่รักหนุ่มสาวที่มีชื่อว่าโรเจอร์และลินดาสกาเบอรี สตีฟและแมรี่มันเลตทั้ง สี่ คนกำลังขับรถไปพื้นที่ ที เอ็น ที ซึ่งเป็นโรงงานผลิตวัตถุระเบิดที่ปลดประจำการหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาเห็นอะไรบางอย่างที่มีความสูงราวๆ หกถึงเจ็ด ฟุต มันมีปีกขนาดใหญ่แล้วก็ยืนอยู่ริมถนน มันเริ่มออกบินตามรถของพวกเขา แต่เมื่อมันโดนแสงไฟหน้ารถ มันก็บินหนีหายไป พวกเขาได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งกับตำรวจ และในวันถัดมามันก็กลายเป็นข่าวครับ ผู้คนมากมายต่างพากันไปยังพื้นที่ ที เอ็น ที เพื่อพิสูจน์เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีพอที่จะพบกับมัน ที่เมือง Point Pleasant มีการพบเห็นที่น่าเชื่อถือ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็มีน้ำหนักมากพอจนทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่โด่งดังของเมืองนี้ครับ นอกจากในเมือง Point Pleasant แล้ว ยังมีรายงานการพบเห็นมอธแมนเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆอีกทั่วโลก และการปรากฏตัวขึ้นของมันก็ถูกเชื่อมโยงเข้ากับลางบอกเหตุก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมเลวร้ายตามมา เช่น ก่อนการระเบิดของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลที่รัสเซีย ก่อนการเกิดเหตุคนงานในโรงงานเล่าว่าเขาถูกอะไรบางอย่างติดตามมาระยะหนึ่ง และคนงานอย่างน้อยสี่คนกล่าวว่าเขาพบกับชายรูปร่างใหญ่มีปีกติดอยู่ด้านหลัง แต่ชายคนนั้นไม่มีคอและศีรษะแต่กลับมีดวงตาสีแดงที่ลุกเป็นไฟ และนอกจากนี้ผู้ที่รอดชีวิตหลังจากการระเบิดได้กล่าวว่าเขาเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่คล้ายๆกับนก ซึ่งมีขนาดราวๆ ยี่สิบ ฟุต บินวนอยู่รอบๆกลุ่มควันเหนือโรงงาน และเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดก็คือในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สะพานซิลเวอร์บริดจ์ที่เชื่อมระหว่างเมืองพอยต์เพลเซนต์และเมืองคาโนการัฐโอไฮโอถล่มลงมาฆ่าชีวิตผู้คนถึง สี่สิบหก คน ซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากการปรากฏตัวของมอธแมน และนี่คือเรื่องราวของ สาม สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีอยู่จริงในวันนี้ครับ สิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาจมีอยู่จริงยังมีอยู่อีกมากมาย ถ้าหากว่าน้องๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากฟังเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับเพิ่มเติมอีก ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นี่คงต้องขอลาไปก่อนครับ และพบกับมาฟังสตอรี่ได้ในคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามมาจนจบคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ